สุดท้ายแล้วค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันเสาร์เดือนกรกฎาคม 2568 จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะสวัสดีคนที่เกิดในวันเสาร์นะจ๊ะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันเสาร์นะดวงชะตาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ โอ้ ดูจะมีความอึดอัดหัวใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณในช่วงที่ผ่านมาเนาะ ถูกควบคุมเหรอ อึดอัดใจไม่สบายใจถูกควบคุม ขออีกสัก2ใบเพื่อความชัดเจนนะจ๊ะ โอ้โห นี่คนที่เกิดในวันเสาร์เดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ นี่คนที่เกิดในวันเสาร์คุณเก่งกว่าที่คุณคิดซะอีกนะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมามากมายเหลือเกินมีความอึดอัดใจมีความไม่สบายใจเหมือนถูกควบคุมนะหรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกชีวิตติดขัดเหลือเกินแต่ต้องบอกเลยว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิดนะคะคนที่เกิดในวันเสาร์คุณเก่งและคุณแกร่งคุณแข็งแรงนะแล้วคุณมีความพยายามนะแล้วมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าที่คุณคิดซะอีกนะคะช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องให้อึดอัดใจไม่สบายใจหรือบางครั้งบางทีชีวิตอาจจะรู้สึกติดขัดเหลือเกินแต่กรกฎาคมนี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะภัยอันตรายต่างๆจะไม่ได้ มาแผ่วพานหรือมาทำลายดูเหมือนกับว่าดวงชีวิตของคุณหรือดวงชะตาของคุณนะจะ สามารถ ทำลายพลังงานไม่ดีออกไปและทำให้ชีวิตของคุณยิ่งใหญ่ได้กว่าเดิม เพราะนั้นในช่วงกรกฎาคมนี้คนที่เกิดในวันเสาร์นะดวงชะตาชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองมากขึ้นมีโอกาสยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นหากเป็นในเรื่องของการงานหางานคุณจะได้งานที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะหรือถ้าเกิดทำงานอยู่ก็มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆคือช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยเพื่อผ่านประเมินนะคะหรือว่าเหนื่อยแล้ว มีคนเห็นความรู้ความสามารถศักยภาพทำให้ช่วยโปรโมททำให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าได้หรือถ้าทำธุรกิจเหนื่อยหน่อยแต่ทำให้ธุรกิจของคุณมั่นคงและยิ่งใหญ่นะคะหรือถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยในการปิดหนี้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแต่สุดท้ายแล้วคุณจะปลดหนี้ได้กรกฎาคมคุณอาจจะได้มีเงินกงเงินเก็บกับเขาอยู่บ้างนะคะหรือมีโอกาสที่การเงินจะขึ้นมาดีขึ้นกลับขึ้นมาดีขึ้นนะหากเป็นในเรื่องของความรักช่วงที่ผ่านมาหากผิดหวังในเรื่องของความรักความรักไม่เป็นไปดังใจดูเหมือนกับว่าเสน่ห์ของคุณ จะกลับมาสดใสในกรกฎาคมนี้เนาะทำให้อาจจะมีคนมาให้ความสนใจคุณเยอะนะคะคนใหญ่คนโตคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีคนที่มีชื่อเสียงอาจมาชื่นชอบคุณก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นกรกฎาคมนี้คนที่เกิดในวันเสาร์ต้องบอกเลยคุณจะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยอะไรที่ไม่ดีมันเหมือนกับว่าจบไปดวงชะตาเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่ที่ทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณยิ่งใหญ่กว่าเดิมนั่นเอง นะ ใครแล้วคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ